รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการทำแชมพูสมุนไพรกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำแชมพูสมุนไพรกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักกับนี่ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ทำแชมพูนะคะ เริ่มด้วย N8000 ค่ะ เป็นหัวเชื้อที่ใช้ทำแชมพูนะคะผงฟองค่ะ จะช่วยเพิ่มฟองให้กับแชมพูของเรา ผงข้นนะคะ ใส่เพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้กับแชมพู ลาโนลีนค่ะ ลาโนลีนเนี่ยจะช่วยให้ผมไม่พันกัน แล้วก็น้ำหอมนะคะ จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับแชมพูของเรา อาจจะไม่ใส่ก็ได้นะคะสำหรับบางท่านอาจจะแพ้น้ำหอม แล้วก็แชมพูของเราเนี่ยเป็นสมุนไพร 5 ชนิดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับสมุนไพรทั้ง 5 ชนิดกันเลยค่ะ
และนี่คืออีกหนึ่งส่วนผสมของยาสระผมสมุนไพรของเรานะคะ ใบเตย ใบเตยมีสรรพคุณช่วยให้ผมดำเงาสลวย มีน้ำหนัก และยังช่วยขจัดรังแคได้อีกด้วย
อัญชันสรรพคุณของอัญชันคือ จะช่วยลดผมหลุดร่วง แล้วก็ช่วยให้ผมดกดำนะคะ
ค่ะและนี่คือมะกรูดนะคะ จะช่วยขจัดรังแค แก้คันศีรษะ แก้ผมแตกปลาย ป้องกันผมร่วง แถมยังทำให้ผมหงอกช้าด้วยค่ะ
นี่ก็คือประคำดีควายนะคะ ช่วยแก้เชื้อราบนหนังศีรษะ และชนตุแก้ผมร่วงค่ะ
ค่ะสำหรับใบบัวบกนะคะ นอกจากจะแก้ช้ำในแล้วยังทำให้ผมนุ่มสวยสลวยมีน้ำหนักอีกด้วยนะคะ
ค่ะหลังจากที่เราเคี่ยวสมุนไพรกันมาพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะมา ถึงขั้นตอนเอาน้ำสมุนไพรนะคะไปทำแชมพูเราก็จะตักสมุนไพรเนี่ยใส่ผ้า ขาวบางเพื่อที่จะกรอง เดี๋ยวเราจะบิด เอาน้ำสมุนไพรกันนะคะ ต้องใช้แรงบิดนิดนึงนะคะ ค่ะหลังจากที่เราคั้นน้ำสมุนไพรเสร็จแล้วเนาะ ต่อไปเราจะมาทำแชมพูกันนะคะขั้นแรกเลยเราก็จะใส่ผงฟองนะคะลงไปแล้วก็คนให้ละลายให้หมดนะคะ ค่ะหลังจากที่เราคนผงฟองกับน้ำสมุนไพร เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่หัวแชมพูลงไปนะคะ N8000 นะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้มันเข้ากันนะคะ ค่ะเมื่อเราใส่หัวแชมพูลงไปนะคะคนให้เข้ากันต่อไปเราจะตามด้วยลาโนลีนนะคะ คนไปเรื่อยๆค่อยๆคนให้มันเข้ากันนะคะ ตามด้วยนี่นะคะ น้ำหอม ของเราเลือกใช้กลิ่นแพนทีนนะคะ ปริมาณ 30 ซีซี ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะเมื่อลาโนลินละลายกับน้ำหมดแล้วนะคะเราก็จะตามด้วยผงข้นค่ะ ใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนมันละลายนะคะ ค่ะเราก็ใส่ส่วนผสมในการทำแชมพูลงไปครบหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะจนมันเข้ากันหมด แล้วเราก็จะทิ้งไว้รอให้ฟองมันยุบนะคะพอฟองมันยุบเดี๋ยวเราจะไปบรรจุใส่ขวดกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Thank you for your post, for your like, for your click ทำให้ฉันได้เจอเธอ เธอที่ดีดี Thank you for your love, for your care, for your kind ทำให้ฉันได้มีไทม์ไลน์ที่สวยงาม